กับสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คแผง6 โวลต์ 6 วัตต์มือสองนะ ผมจับมา อนุกรมอะ อนุกรม string หนึ่ง3แผ่นครับ3 string มันเป็นแผ่นมือสองนะ ที่ขายใน Lazada กับ Shopee อ่ะ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง เมื่อก่อนจะอยู่อีกร้านหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ย้ายไปเจ้าใหม่ แต่คือมันเป็นแผง ผสมกันครับ ระหว่าง mono กับ poly ครับ ถามว่าดูยังไง เป็น mono หรือ poly ก็ไม่ยากครับ ก็เหมือนแผงใหญ่ ๆ ที่เราใช้ก็คือถ้าเป็น poly มันก็จะเป็นตารางหมดเลย แต่ถ้าเป็น mono มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ นี่ฮะ mono เนี่ยอย่างอันเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็น mono อันนี้ poly อันนี้ mono อันนี้ ก็จะเป็น poly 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 mono poly mono ก็ จะ poly หรือ mono ก็ช่างมันครับ เพราะว่า ผม เมื่อก่อน ผมใช้แผ่นอย่างเงี้ย ชาร์จไฟ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเล่นนะถ่านลิเธียมไอออนนะ กระแสชาร์จก็ต่อกับ charger ได้เลยครับ ส่วนแอมมันผมว่า มันได้ไฟเยอะ เยอะดีอะ เยอะดีนะ แต่ความทนผมไม่รู้แต่ว่าไอ้แผงที่เห็นเนี่ย อายุมันรู้สึกว่า จะเกือบปีแล้วล่ะ แล้วก็มีชุดปีหนึ่งอีกอยู่บนหลังคาทางนู้น เพราะว่าตอนนี้ผมได้แผง 18 โวลต์ 160 วัตต์มาเสริมนะพวกไอแผ่นพวกนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ เพราะอีกชุดหนึ่งผมจะทำเป็น4 string อันนี้เป็น9แผ่น ชุดนู้นจะเป็น12แผ่นนะ12แผ่นผมได้กระแสชาร์จประมาณ 2.4 ถึง 2.5 แอมป์ แผ่นนี้ก็จะได้ประมาณ 2 แอมป์ มันอยู่ที่คุณภาพของแผ่นที่เราได้มาครับ เพราะว่าผมต้องเช็ค ช็อตแอมป์ทีละแผ่นว่ามันลงเท่าไหร่ บางแผ่นก็600 มิลลิแอมป์บางแผ่นก็700 มิลลิแอมป์ก็เฉลี่ยแล้ว เนี่ยฮะ3แผ่นเนี่ย string หนึ่งมันก็จะได้ประมาณ600มิลลิแอมป์ ถามว่า ผม คิดยังไงมาจับรวมก็เมื่อก่อนผมเนี่ย ผมเอามาใช้กับ นี่ฮะโคมไฟโซลาร์เซลล์กากๆครับ ตัวละ40-50 บาทใน Lazada Shopee นะ แต่ข้างในผมเปลี่ยนถ่านเป็น ลิเธียมไอออนมือสองแกะจากแบตโน้ตบุ๊กครับ ก็มาใช้ก็มันก็มีประสิทธิภาพดีนะ เพราะว่าปีหนึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าแดดปกติ ล้นทุกวันนะเต็มล้นทุกวัน เพราะส่วนหนึ่งก็ผมก็ใส่ BMS ตัวหนึ่งสั่งจากจีนก็ตัวละ 4-5 บาท ใส่ BMS ไว้ครับแล้วก็เนี่ยใช้แผ่นเนี้ยเนี่ยฮะที่เห็นนะครับ ใช้แทนแผ่นเดิมมันครับ ผมบอกเลยว่าแดดอ่อนแดดอะไรยังไงไฟมันก็ได้เต็มฮะ ไฟมันออกดีครับเพราะว่าแผ่นมันมามัน กระแสมันชาร์จได้ ของเดิมที่ติดกับบนหัวมันนะของไอตัวโคมไฟพวกเนี้ย ชาร์จประมาณ100กว่ามิลลิแอมเองนะ เอาเต็มที่ไม่ถึง200อ่ะ200มิลลิแอมอ่ะแต่ ผมว่าไม่ถึง100มิลลิแอมด้วยแหละ แต่แผงเนี่ยคืออย่างเงี้ยเลยสภาพอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมเนี่ยมันเข้าประมาณ 400-500 มิลลิแอมก็คือครึ่งแอมอะครับครึ่งแอมถ่านลิเธียมไอออน อย่าง 1,500 ถึง 2,000 มิลลิแอมมันชาร์จ 1C ก็มันชาร์จรับกระแสได้เป็นแอมก็คือ ยังไงก็เต็มอะ ยังไงก็เต็ม ก็เนี่ยครับ เนี่ยแม้แต่โคมไฟ ตัวเล็กๆธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็ปีกว่าแล้วครับเนี่ยไม่พัง ไม่พังครับ โอ้อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็น เนี่ย ไม่พังเพราะว่าข้างในมันก็เป็นถ่านลิเธียมไอออน2ก้อน เนี่ยแล้วก็ใช้แผงเนี่ยครับ นะฮะ แผง6โวลต์6วัตต์นะครับชาร์จ ใช้แผ่นเดียวนะครับอีกแผ่นหนึ่งมันจะวิ่งไปใส่โคมไฟโซลาร์เซลล์ในเนี้ยในเล้าหมาที่ผมต่อเพลิงไว้เนี่ย ฮะผมเล่นตรงนี้มาก่อน ปีที่แล้วผมเริ่มเล่นผมเริ่มรู้จักไอ้แผงตัวนี้ แล้วก็มาประยุกต์ทำเป็นแผง ระบบ18โวลต์ ระบบชาร์จระบบ12ครับขอโทษทีชาร์จระบบ12โดยที่โวลต์มันมาประมาณ18ถึง20โวลต์18 19โวลต์20โวลต์ แต่ตอนนี้คือมันปลดประจำการถ้าผมว่าจะเอาไปให้น้าก็ใช้ แต่ก่อนใช้เรามาวัดโวลต์วัดแอมป์กันก่อน มาดูแดดกันครับ สภาพแดดก็คุณก็เห็นนะครับท้องฟ้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ฮะพระอาทิตย์อยู่นี่ โฟกัสผมต้องขอโทษด้วยนะครับโฟกัสมัน เวลา เขาเจออะไรบางอย่างเขาจะเบลอครับเพราะว่ามันเป็น กล้องมือถือหัวเว่ย Y7 Pro ครับตัวเดิมอะ บ้านก็ไม่ได้มีงบซื้อกล้องดีมาอธิบายให้หรอกครับก็คือใช้โทรศัพท์มือถือที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตกรุ่นไปแล้วนะสำหรับบางคนแต่สำหรับผมก็มันยังใช้งานได้อยู่ เนี่ยครับท้องฟ้าเมฆก็อย่างนี้ แล้วเรามาลอง วัดไฟก่อน เดี๋ยวผมตั้งให้ไกลๆอ๋อตั้งไกลก็ไม่ได้ ปวดหัว เนี่ยฮะด้านหลัง เนี่ยด้านหลังก็จะเนี่ยใช้ไม้ ใช้น็อตยิงไม้ยึด เนี่ยทำเป็น สตริงสามแผ่นครับ3สตริง เนี่ยแล้วก็เดินสาย เดี๋ยวให้ผมให้ดูสายไฟลงมาแล้วกัน อันนี้สายออกครับ คือต่อลงมาแล้ว อันนี้คือผมลองกับแดดเงี้ย แดดไม่เปรี้ยงๆ อ้าว แล้วแคมมิเตอร์ผมไปไหน เดี๋ยวนะ แคมมิเตอร์ไปไหนเนี่ย แคม เดี๋ยวนะขอโทษนะครับ ผมลืมแคมมิเตอร์ อ้าว ผมไปวางไว้ไหนเนี่ย เวรกรรม
เนี่ย
<laughs> แคมมิเตอร์ N1 ครับ N1 รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับ ซื้อใช้ครับตัว600 700กว่าบาทครับ 600-700 วัดMDC MAC ได้หมดครับ เป็นราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะอะไร แต่ผมว่ามันก็ ช่วยเราเปรียบเทียบได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวมาดูครับ ผมจะ ปรับมาที่โหมดโวลต์ก่อน โหมดโวลต์ก่อนครับ โวลต์ โวลต์ DC นะ โวลต์ DC ถามว่าวัดยังไง ผมก็เอาจิ้มเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบวก จิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปในนี้ครับ เอาสดๆนะ ไฟลงมาเนี่ยครับ 20 โวลต์ ไฟลงมา 20 โวลต์ครับ แล้วแอมป์ นี่ฮะ วัดที่แอมป์ วัดแอมป์โหมดแรกมันจะเป็น AC ครับ AC แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น DC DC แอมป์ คือมันไม่ได้ตรงเป๊ะ แต่คือเราก็เปรียบเทียบได้นะ มันเป็นมิเตอร์ราคาถูกแหละ มิเตอร์รากหญ้าแล้ว แต่ว่า มันใช้งานได้จริงครับ ก็เอาขั้วบวกของนี่ ช็อตแอมป์ ตอนนี้แดดแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีเมฆบดบัง เดี๋ยวมาดูว่าแผ่น6โวลต์6วัตต์ แอมป์ลงมาเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เห็นแอมป์ไหมฮะ เห็นแอมป์ไหมฮะ เดี๋ยวเงามือผมบัง นี่ฮะ แอมช็อตนะครับ เห็นไหมฮะขึ้นเรื่อยๆคือแดดตอนนี้แดดเริ่มมา คือถ้าแดดเปรี้ยงๆนี่มันได้ถึง2แอมป์อะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อุ้ยเดี๋ยวมันจะพัง เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมช็อตแอมป์ใหม่ ตะกุกตะกากครับไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับก็ทำทดลองการใช้แบบบ้านๆสำหรับผู้ติดตามนะครับ เรามาดูกันใหม่ เดี๋ยว ขาตั้งกล้องก่อนนะ นี่ฮะอันนี้แดดอ่อนลง ได้เป็นแอมเลยนะครับ6โวลต์6วัตต์ ใช่ครับอันนี้แอมที่คุณเห็นนี่คือเวลาช็อตเนี่ยตะกี้เห็นแอม5ใช่ไหมมันเทียบเท่าแผ่น18โวลต์30วัตต์ซึ่งราคาสำเร็จรูปอ่ะ มันดีกว่า แต่ถามว่าอย่างเงี้ยคือผมทดลองเริ่มเล่นเริ่มทำมันก็เราก็ได้ความรู้ส่วนหนึ่ง ตอนนี้อยู่2แอมแอม2ฮะ6โวลต์6วัตต์คุณดูนะครับ1 string 6โวลต์6วัตต์ ก็ string นี้จะเป็น6วัตต์616 62 12 63 18สเปคมันเป็น ตอนนี้ผมทำมาเป็น18โวลต์18วัตต์ อ่ะให้20วัตต์ด้วยเท่ากับ18โวลต์20วัตต์แต่คุณเห็นแอมที่มันลงตะกี้ไหม มันแรงกว่าสเปคมันครับมันถึงน่าใช้แต่อายุการใช้งานผมไม่ทราบแต่ว่าถ้าที่เท่าที่ผมลองใช้ มาชุดแรกเลยนะ เสียไป2แผ่น ทีละชุดละแผ่น2แผ่นนะ แต่ในส่วนหนึ่งคืออายุมันเกิน1ปีแน่นอนครับถ้าเราเอามาขัด ใช้แลกเกอร์ไอ้นี่หน่อยนึงเมื่อก็ใช้ เขาเรียกอะไรแลกเกอร์ไม้อะทานะกัน ซึ่งหลายท่านก็ เคยลองเล่นนะมันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์คนจนครับ สั่งถ้าเกิดเราสั่ง8แผ่นเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยแผ่นละ50 บาทเอง เอามาประยุกต์ใช้แผ่นหนึ่งเนี่ยคือเราใช้กับพวกโคมไฟโซลาร์เซลล์อะ ถ้าเราใช้1แผ่น1แผ่นนี่ถ้าเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นี่ต่อได้2หลอดเลยครับ ใช่ครับกรณีแดดปกตินะต่อ2หลอดเนี่ยยังไงมันได้เต็มทุกได้เต็มครับได้เต็ม เอามาแปลงเป็นชาร์จมือถือก็ยังได้เลยเพราะว่ากระแสมันออกที่6 ถึง 7 โวลต์ แผ่นหนึ่งออกประมาณ600 ถึง 700 มิลลิแอม ตามสภาพแผ่นครับตามสภาพแผง โอเคครับก็เห็นแอมไปแล้วนะครับก็เป็นเนี่ยฮะเป็นแผ่นเขาเรียกแผ่นโซลาร์เซลล์คนจน ซึ่ง ทำไมผมชอบใช้นิยามนี้ก็บ้านผม ไม่ได้รวยอะไรครับบ้านผมไม่ได้มีฐานะอะไรแต่ว่าผมใช้ความรู้ การสังเกตการแล้วก็การประยุกต์ใช้งานเนี่ยดูเลยครับงงเงงงเงแต่คือมันแข็งแรงนะครับเราสามารถไปวางบนหลังคาอะไรได้เลยก็สายก็อยู่นี่ เดี๋ยวมาดูตอนนี้อีกทีครับตอนนี้แดดอ่อนมากเลย แดดอ่อนมากกระแสแอมป์จะได้เท่าไหร่ มันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์เริ่มต้นของผมอะที่ผมรู้จักโซลาร์เซลล์อะ คุณเห็นช็อตแอมป์แล้วคุณเห็นแอมป์ออกไหมครับ นี่แดดแบบไม่มีแทบไม่มีเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมครับ ออกเป็นแอมป์อ่ะ เนี่ยครับ3 แผ่น1 string ครับอนุกรมเป็น3 string ครับ รวมกันมันก็จะได้ประมาณ18สเปคมันก็จะประมาณ18โวลต์18วัตต์เพราะว่าแผงมัน6โวลต์6วัตต์18โวลต์18วัตต์แต่คุณเห็นไฟมันออกไหม คือ18โวลต์20วัตต์นี่ไฟออกจริงคุณไปวัดจริงยังไม่ถึงแอมป์เลยครับแต่ตัวเนี้ย ทะลุครับทะลุไปเกือบ2แอมป์เวลาเข้า charger แล้วมันได้แอมป์กว่าเลยแหละ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนงบน้อยหรือเพิ่งเริ่มเล่นโซลาร์เซลล์แล้วไม่ชอบความสำเร็จรูปอะครับ ก็แนะนำให้ไปลอง ทำดูครับ มันเป็นการอนุกรมนะ ก็แผ่นแรกอย่างที่บอกแผ่นแรกเนี่ย มันจะเป็นลบบวกลบบวกใช่ป่ะก็ เอาบวกมาเข้าลบแผ่นนี้ แล้วก็เอาบวกแผ่นนี้ไปเข้าลบแผ่นนู้นฝั่งนู้นก็จะเหลือบวกฝั่งนี้ก็จะเหลือลบมันก็เป็น18โวลต์แล้วครับตอน1 string 3แผ่น1 string ผมก็ใช้ ผมเริ่มเล่นที่แรกมันจะเป็นนี่ฮะ string เดียวครับ string เดียว string เดียวคุณเชื่อไหมว่าบางทีผมได้ไฟตั้ง600-700มิลลิแอมบางวันน่ะผมวัดอ่ะ เพราะว่า charger บางตัวมันบอกแอมได้อะ ไม่ใช่เจ้าเหลืองนะครับเพราะเจ้าเหลืองถ้าไม่ถึงแอมมันก็จะไม่แสดง คุณเชื่อไหมครับว่ามันมา500มิลลิแอม6วัตต์เนี่ยฮะ6วัตต์6วัตต์ของมันเนี่ยครับ6วัตต์3แผงเนี่ย มา500-600มิลลิแอมต่อ1แผง บางชุดก็มาถึง800มาเกือบแอมมาครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นไปเปลี่ยน เนี่ยขึ้นไปเปลี่ยนแผ่นให้น้าเพราะว่าจะเอาชุดนี้ให้น้าเอาไว้ใช้ ก็ เนี่ยครับ จากจุดเริ่มต้น นี่ของเนี่ยปีที่แล้วผมก็รู้จักกับมันไอแผ่นเนี้ยครับแล้วก็มาทำเอง กระแสชาร์จมันมากกว่าวัตต์ ที่ มันบอกครับอันนี้เรื่องจริง สวัสดีครับ